เศษนี้ฮะหลายคนงงลาวเลย งงลาวหมาดว่า บังหมัดก็งงอยู่ใช่ไหมทุกคน บังหมัดก็งงว่าเศษนี้หรือจะเอามาทำว่าวได้ฮะ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าว อะไรบังเอียดไอ้ตายตัวพระเจ้า <laughs> ให้อะไรกัน บังเอียดมาทำอะไรกันทุกคนวันนี้บังเอียดจะมาทำว่าวจากเศษวัสดุเหลือใช้ของบังหมัดเศษที่บังหมัดไม่เอาแล้วมันก็คือเศษเดี๋ยวเงี้ยได้เลยแป๊บหนึ่ง นี่ทุกคน เศษศาสตร์ไม่ใช่เศษสูงไม่ใช่เศษขยะใช่สวย เป็นไงทุกคนเนี่ยเงียจะใช้เศษนี้ทุกคนนี่ เศษนี้ฮะหลายคนงงลาวเลย งงลาวหมาดว่า บังหมัดก็งงอยู่ใช่ไหมทุกคน บังหมัดก็งงว่าเศษนี้หรือจะเอามาทำว่าวได้ฮะเดี๋ยวเงียทำให้ไรทุกคนเพราะบังเอียดรอมาก นั่นแหละมันก็เลยทำได้ แต่ถ้าอยากรู้ว่าได้จริงหรือไม่ได้จริงอันฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระตุงกดกระติงกดกระแจกดกระเช้ากดกระทุยโอเคนะเงียอย่าพูดมากดีกว่าเดี๋ยวทุกคนแรงแล้วว่าบังเอียดอย่าหลอกเด็กแรงอย่าหลอกเด็กแรงแล้วถ้าบังเอียดไม่หลอกเด็กแล้วบังเอียดหลอกคนใหญ่ไอ้ยาลางกาวขนาดหลอกคนใหญ่กันลาว <laughs> ไม่ใช่ FC ที่บังเอียดทำนี่มันคือคอนเทนต์ทุกคนให้คลิปมันดูน่าสนุกสนานอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับมันแต่ผมนี่เครียดแล้ว เฮ้ย ลาวมาเดี๋ยวโอเค FC ถ้าพร้อมมาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วมารับชมกันเลยเดี๋ยวมันจะอธิบายให้เลยว่านี่ เอามาทำเบ้าได้พือนี่คือแบบไม่ต้องเหลาเลยเข้าใจไหมฮ่าฮ่ามาเลยถ้าอยากรู้แล้วมาเลยแล้วถ้าสงสัยว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนั้นมันเห็นไม่ใช่ขึ้นในอะไรคลิปนี้ฮะ มันขึ้นให้อะไรคลิปต่อไปดู ฉะนั้นคนที่ติดตามมันจะได้เลยคนที่ไม่ติดตามก็จะไม่ได้เลยเพราะบางเหตุจะบล็อกไอ้จาดคนไหนที่ไม่ติดตามแล้วก็มาเลยฮะ ฉะนั้นถ้าอยากจะเรียนต้องติดตามให้เหมือนกันเพราะหลายคนที่ยังไม่กดติดตามเงียที่เป็นแสน คนก็มาเรียนเงียเป็นล้านคนติดตามที่คนติดตามแล้วเป็นแสนแต่ว่าคนที่ไม่ติดตามที่ก็หลายแสนทุกคนเลย นะฉะนั้นอย่าลืมนะฝากกดติดตามบังเอียดด้วยแต่ห้ามติดตั้งเพราะถ้าติดตั้งเดี๋ยวบังเอียดก็ไม่มีตังค์กินนมโอเคเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปรอบรองลาวเพราะรอบแรกบังเอียดยังไม่ปล่อยนะไปรอบรองลาว มาเลยกันเลย โอเคทุกคนก่อนอื่นนะเราต้องเลือกนะ วัสดุเหลือใช้ตรงนี้ เลยบังเอียดว้าวเอามาเลยนี่ทุกคนเราต้องเลือกวัสดุเหลือใช้ที่มันไม่ใช้แล้วนี่แหละ เอามาทำ มันอาจจะมีเสียงเล็กน้อยนะทุกคนที่มาจาก ไกลโพ้นนะน่าจะเป็นชนเผ่าบาหูว้าวล่ะอู้ล่ะล่ะทุนแล้วของบังเอียดเลยจ้องบังหมัดแล้วอู้เล่าละ FC เจอแลนทีเดียวจ้องเอียดบินเลย เงียดลบทุ่มวางไปบังเอียดไม่ได้ตั้งใจนี่ทุกคนนี่บังเอียดได้มาแล้วนะ นี่บังหมัดบังเอียดได้มาแล้ว
ชื่อเล่น
ได้มาแล้วนะเดี๋ยวทุกคนงงแล้วว่าบังเอียดทำว่าวอะไรบังหมัดได้แล้วบังหมัด
ไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วทุกคนว้าว
วงเดือน
ฮารุมิไรเอาไม่ใช่ ว่าวแรงหมัดหมัดงง FC
วงกลม
และหลายคนงงนะว่ามันจะเป็นว่าวได้ปรือ เดี๋ยวถ้างงค่อยเลตอนเสร็จ บางอย่างก็กำลังคิดอยู่ใน FC ที่แรงเพ้อๆไปนี่ คิดอยู่ว่าเอามาทำว่าวปรือแล้วมันจะขึ้นปรือฮะขึ้นปีนี่ถ้าติดมือมึงเหียดบอกเลยผ้าถุงผืนนึงยังขึ้น FC ยังไงจะทำว่าวจากผ้าถุงให้น้องๆในกันแต่ไม่รู้ EP ไหนเลยนะให้หน้าว่าวมันขึ้นดีๆก่อนเพราะตอนนี้ช่องว่าวของบังเอียดนั้น ไม่รู้ไปผุดที่ใครบ้างแล้วบ้างแต่ว่าพอมาผุดที่บังเอียดได้เต็มหมด เดี๋ยวบังเอียดเลือกก่อนนะทุกคนนะบังเอียดขอเลือกก่อนมันอาจจะ ไม่เข้าเรื่องนักเท่าใดนะสำหรับคนที่ไม่ชอบนะแต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบมันร้อยเลย ขนาดว่าวในตำนานของบังเอียดที่ FC แลน ว่าวร้ายใน FC เขาเล่นแค่เสร็จ แต่พอว่าวตัวดีๆก็ไม่เล่ FC เดี๋ยวถ้าเล่ตัวนี้ตาคนเล่เป็นล้านหลาตอนนี้นะตัวนี้นะ
แค่เสร็จเป็นเบื่อเนี่ย
แก้เสร็จนี่คือยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ
มึงพลิกงงลางมาเลยแก้เสร็จFC เล่นี่เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นใช่ไหมบางเหียดเลือกมานะนี่นะเลือกมานะ ไม่ได้เลยนะ นี่หมดอ๋อทุกคนงงใช่ไหมว่าบางเหียดจะเอาไปทำอะไรดักเกยไม่ใช่ นี่ทุกคน เส้นเล็กๆอันนี้นะทุกคนเห็นมองเห็นกันใช่ไหม ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวนี้ไม่เอา ยังจะตัดมันต้องใช้มีดที่คมๆหน่อยทุกคนเป็นอุปกรณ์ในการทำว่าวนะ เราต้องตัดแบบนี้ทุกคนนี่ ตัดแล้วก็เลือกมันนะถ้าใครรู้นะถ้าใครรู้นะถ้าแน่จริงนะ เม้นมาก่อนนะว่าเป็นว่าวอะไรนะ แล้วอย่าแลจบก่อนค่อยเม้นนะเม้นมาก่อน เม้นมาก่อนถ้าตอบถูกใครตอบถูกมีของรางวัล <laughs> รางวัลหลายๆเงียบ
เอาแล้วมันจะรู้เพื่อว่าคนไหนเลก่อนมาตอบหรือคนไหนเลไม่
เว
อ๋อ
ลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ เมื่อมึงเหยียดถึงล้านทับเมื่อไรมึงเหยียดก็จะมาแจกของขวัญให้น้องๆให้อาลังขาว พอเห็นวงกลมน้องๆก็คิดจะเป็นว่าววงเดือนใช่ไหม หรือว่าเป็นว่าวUFO อะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่ FC บอกไว้ก่อนแต่เดี๋ยวงงลาว
คนอื่นตอบถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่ามาตอบถูกแน่
มึงมารู้ไหมว่าเป็นว่าวอะไร
รู้ว่ามันจะทำแค่เสร็จก่อนแล้วก็ตอบ
ไอ้อาลังขาวเรียบร้อยของมึงมาดมึงเหยียดจะเช็คเวลาหลังจากที่มึงเหยียดไม่ตัดคลิปที
อื ม
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปทุกคน
มาตอบถูกได้
ใช่
พอมึงอยากขึ้นโค้งเสร็จแต่เดียวนี้มึงมาตามได้เลย
รู้เลยใช่ไหมหมัด
ใช่พอของมึงเด็ดดีดเข้ามามาก็ไม่เลย
เรียบร้อยเรียบ
เออ เนี่ย
นี่ทุกคน นี่ได้อีกชิ้นนึงแล้วนี่ เห็นไหมบังเอียดไม่ได้โหลรักอันนึงนะนี่นะ บังเอียดจะทำให้น้องๆเลยนะ เพราะบังเอียดตึงมากนะ คือมันจะเป็น ว่าวจิ๋วแหละเอาเลย FC บังเอียดเฉลยก่อนนะฮิตนึงนะมันเป็นว่าวจิ๋วแหละว่าวที่เล็กนะ เล็กบอกเลยว่า ไม่มีที่ไหนในโลกอ่ะนั่นแรงหมัดอันนี้พอแรงงั้นรอยอะไรอย่างเงี้ยนั่นเงียดรอยปีนี่
พวกเราใบจิ๋วเมื่อกี้
ไม่รู้เลยมึงคุย อย่าว่าแต่ละใบจิ๋วเลยบังมาทำ20 เซนไม่ขึ้นที่200 เซนเนาะ มาแล้วเริ่มแล้วมาเด้อ เริ่มแล้วกระดาษมาแล้วทุกคนไอ้ยาละเงา
ว่าวงกลม
ลุ้นเลยตอนนี้หลายคนลุ้นเลยบังหมัดนู่
ว่าวงกลม
บังหมัดลั่งของเราว่าอะไรนู้ไม่รู้ บังหมัดเราว่าอะไร
ไม่บอก
บังหมัดก็ลุ้นกันใช่ไหม
ใช่
โอเคบังเอียดจะไม่ถ่ายติดบังหมัดนะเพราะว่าน้องๆจะได้ไปดูในช่องบังหมัดนะโอเคนะ
ว่าวงกลมเหรอ
ไม่บอกพี่ โรยเลยบางอย่างนั้นสุดยอดโดงพี่คือ
ไม่เห็นแต่วงกลม
บอกเลยว่ามันเป็น เบ้าจิ๋วแล้วขึ้นโรยเรา โรยแน่นอนแล้วบังเอียดใช้วัสดุโดยใช้จริงนะเดี๋ยวหลายคนเข้ามาไม่ลาวบังเอียดร้อนไม่ร้อนพื้นนี่บังเอียดเนี่ยบังเอียดเลือกมาแล้ว นี่บังเอียดเลือกมาแล้วบังเอียดทำให้แล้วจริง บอกเลยว่าระดับปรมาจารย์บังเอียดนั้นมาเลย ไม่ธรรมดาเลย คือบางทีน้องๆไม่ต้องเห็นหมดก็ได้นะข้างล่างนะบังเอียดหยบมั่งเลย ถ้าน้องๆเห็นหมดเดี๋ยวน้องตอบถูกตั้งแต่แรกๆแล้วเลยใช่ไหมหมัด
นั้นเลย
มาเนี่ยนี่ ไอ้วิกอย่าเลยวิกไอ้ยาอะไร
เลยเลย
อะไรว่าบังเอียดนะ โอ้ยสวยเหี้ยไปสิไอ้ยา เดี๋ยวมึงเห็นหยบทำข้างล่างนี้นะ แล้วก็ค่อยเอาขึ้นไม้เลยพอเสร็จนะ ยกสวยแค่นี้สิวะ มึงพี่
โอ้ยเป็นเลี้ยงอยู่คนเดียว
ไม่รู้แดงมาเดียวเลย บางทีน้องๆอาจจะไม่เห็นนะที่มึงเห็นทำอยู่ข้างล่างนั้นแต่น้องๆก็เห็นที่มึงเห็นทำอยู่กันคือมึงเห็นตั้งใจกันนะ เพราะว่า ไม่มีใครทำได้เหมือนมึงเห็นเอา เอาเลย บางหมัดยังไม่ทำเลยนะบางหมัดว่าขาดหุ้น
บัตรขาดตั้งนานแล้วอย่าถึงไม่ได้ลงหุ้นกับเขาตั้งนานนะ
ใช่ถ้าลงหุ้นนี่รวยทันทีเลยใช่ไหม
ใช่
พลิกมาเรียก
เอาเดี๋ยวนี้ไปกินข้าว
ใช่ใช่ FC ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นจริงขนาดบังเอียดยังลุ้นเลยมาเด้อไอ้อะไรกัน มันจะรักเล่น ไอ้คุณน่ะ
ลักเลยเลยมึงไปเลยตอนมึงจะเสร็จไม่ดีกว่า
นั่นเลย ขึ้นโรยเลย FC บอกเลย
จริงเหรอ
มันแน่งมา
เดี๋ยวนะจ้า โดยลามึงอีก
ของมัดไอ้ลังกาของเงียดไอ้ลังกาวดูลังกาวดู โอ้ หกจัง ทำยากกันเลย FC มาเลย โอ้ยากเกแล้วต้องใช้ดำปลาด้วย FC ช่วย ไม่ติด FC ให้
ยากเลยอย่างนี้
มันว่าวจิ๋วนี่ยากจริงเนี่ย
มันทำมันคุมยากนะ
มันว่าวจิ๋วนี่คุมยาก FC เดี๋ยวกาวนี่
เวลาจับแรงๆมันก็จะพังนะ
กาวนี่มันขี้ติดมั่ว
มันติดมือดู ติดไม้มันก็ติดหรอก
ร้อยติดไม้มันไม่ติด FC ติดมือเนาะ
นี่ ติดมือดีเลย
ได้เดี๋ยวมีจัดการให้มันเงี้ยมีสูตรออกมา เอาเล่มที วางไปเลย <laughs> ก็ยังได้อยู่นะ โอเคไม่ปลื้ม เอาให้บายใจไปเลยเอา เย็นแรงเอา หล่ออะไรตัวเดียว ได้หล่อจริงแหละตัวเดียวพอมันแข็งกันเรียบเดียว
ก็โลนะ
มัน <laughs> ขึ้นโรยเลยหลายคนเดี๋ยวบอกว่ามึงเอี้ยเบอร์กันแบบนี้ผมก็ทำได้ แต่ทำไมน้องไม่ทำเลย <laughs> มึงเห็นไหมล่ะจุดเล็กกระสีด FC
ลงเลย
แต่บอกเลยว่าน้องเลยได้ บอกเลยว่าโรยจริงตัวนี้เป็น เอาตามึงเห็นเชื่อเลยว่าไม่มีใครเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเอาตา เดี๋ยวตารักแป๊บ FC นะแห้งเดี๋ยวมึงเห็นได้ดูนะมึงเห็นก็พักตรงนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมึงเห็นจะเอาส่วนนี้ทำเป็นส่วนท้ายมันนะคือ ส่วนที่ว่าตัดจากตัวบนนั่นแหละเดี๋ยวมึงเห็นจะเอาส่วนนี้เป็นส่วนท้ายเพราะเราจะไม่เปลืองสิ้นเปลืองกระดาษนะทุกคนเราจะใช้คุ้ม บอกเลยว่ารู้เรื่อง
เคยรู้เรื่องเลย
บังเอียดนี่แหละ
เราว่ารู้เรื่องจริง
เดี๋ยวหลายคนงงมาเงียบตั้งว่าเลย <laughs> เงียบก็ไม่รู้ทีสิ <laughs> นี่นะครับทุกคนท้ายมัน เอาตั้งมาเดิมไม่มีใครรู้มาก็ไม่รู้ขนาดมันเงียบยังไม่รู้เลย ขนาดหยิบก็ยาก FC เลยนี่ ห้างมา เนาะ มันมา ห่างมาติดมือ อ่ะ ติดมือจัดเก่ง บอกร้ายจริงกาวนี้ เนี่ยก็จะใช้ส่วนนี้ทำส่วนกระพือของมันนะทุกคนส่วนปริกของมันส่วนปริก อย่าบอกหมดเดี๋ยวน้องๆก็รู้หมด เรียบร้อยกาวติดมือแล้ว คือเวลาเราทำว่าวจิ๋วนะทุกคนเราต้องใช้ความพยายามอย่างสูงมากบอกเลย ความพยายามนี่ต้องสูงมากและก็ความใจเย็นด้วย ถ้าใจไม่เย็นจริงๆทำไม่ได้ทุกคน ว่าวจิ๋ว นี่ทุกคนนี่มันได้มาแล้วส่วนนี้ทุกคน ไปต่อมาไปต่อ ไปต่อที่ไหนไม่รู้ ลำบากมัน FC ไม่ลำบากเพื่อ นอน เสร็จแล้ว FC กาวติดมือ โอเคเดี๋ยวมึงจะให้ดูเลยดีกว่านะ มึงจะให้ดูเลยดีกว่าแล้วก็เราค่อยไปลองกันคลิปหน้าเพราะคลิปนี้มึงจะไม่ลองเพราะมันยาวแล้ว นี่มึงจะยังไม่ได้ใส่ซุงนะทุกคน นี่ทุกคน นี่ หลายคนต้องชอบแน่นอน นี่เป็นว่าอะไร นี่ทุกคน อะไรวะ อะไรบางอย่างดูวะโอเค โอเคนะ เม้นมาดูนะว่าเป็นว่าอะไรนะทุกคนเม้นมาดู เม้นมาดูบางทีก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าบางทีจะขึ้นให้ดูนะ ขึ้นให้ดูแน่นอนคลิปนี้ไม่ขึ้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์อย่าลืม subscribe และพบบางอย่างได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ